สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเกี่ยวเขาครับพี่น้องมื้อนี้ เขาไร่เบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อ เขางั้นครับงั้นขนาดเลยครับเกี่ยวสุดท้ายหมู่เลยครับปีนี้ ตรงนี้ครับคุณครับว่าเขาผลผลิตสูงเลยครับพี่น้องเด้อ งามขนาดเลยครับปีนี้คุณครับเป็นห่วงครับพี่น้อง ดีวิทย์เลยครับตรงนี้เกี่ยวครับพี่น้อง งามขนาดครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้แนวก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อได้เก็บไปให้ครับเป็นแนวเดี๋ยวพันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเกี่ยวเสร็จขึ้นมาบ้านเดี๋ยวสิมีเมนู เด็ดเด็ด เมนูแซ่บๆปันพี่ปันน้องกินครับพี่น้องเดี๋ยวจะติดตามกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จกันครับพี่น้อง <laughs> บ่หลายแล้วครับ ไล่เดียวไล่นิดๆครับนี่ ไล่บุหรี่อย่างเดียวครับ นี่ครับพี่น้องครับผลผลิตครับ ไล่เดียวแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับเอาไล่เบอรี่ครับ ได้ ประมาณจากเคิงอุ่มกัวครับนี่ ผลผลิตสูงเลยครับพี่น้องได้การอยู่ครับเอาไล่เบอรี่ เป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่ข้าวเจ้าครับไล่เบอรี่พันข้าวเหนียวครับ นี่พันข้าวเหนียวพันข้าวเจ้าแล้วพี่น้องเนาะอันนี้พันข้าวเหนียวครับ นี่ครับ ไล่เบอรี่ครับของงั้นครับสุดท้ายมูเลยครับล่าสุด รถไหลรถไหล เฮ้ย บล็อกไว้วะ มาอีกถอยมาอีก นี่ครับพี่น้อง เกือบพิษรถเมื่อกี้นี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ยังไม่ได้หมดเลยครับ โอเคครับโอเคอยู่ คืออุ้มกลัวครับถ้าเต็มกระบะนี่อุ้มหนึ่งครับเนี่ย เต็มกระบะเลยครับนี่ เบิ่งครับว่าจะได้หลายป่ะใด ไลเดียวเด้อพี่น้องไลเดียวเด้อนี่ หน้าไลเดียวครับนี่ แค่ไปไลเดียวจะไปเอาแนวอีกทีหนา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว หมดแล้วยัง เสียงโคโค่อ่าหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้บ่ธรรมดาครับโอเคครับ คืออุ้มกว่า นี่ได้พี่น้องเขาเอิ้นอุ้มหนึ่งครับเนี่ย รถเกี่ยวเขาเนี่ย ปักใส่ครับ หนึ่งอุ้ม โอเค นี่ครับพี่น้องครับวันนี้เขาก็จะมีเมนู ลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่เชฟเล่เขาครับนี่กำลังชำแหละครับพี่น้อง แบบโอ้ยเห็ดอ่อนๆกำลังพอดีกินครับพี่น้องนี่ นิ่มๆเลยครับนี่ นี่ครับ
ไทยได้หัว
เชฟเล่เขา เอานี่ ปิ้งก่อนนี่
เจ้าจะสิ
โอ้หัวทาบีเนาะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งสูตรลาบเป็ดเชฟเล่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับแผนกซอยครับพี่น้องนี่โอ้ยถนัดขนาดเรื่องซอยเลย
ซอยยิกๆครับ
<laughs> ซอยทีทีนี่ที่
ซอยทีเรื่องซอยให้บอกผม
เออเด้อ แจ็คกี้นะพี่น้องเด้อนี่ครับกำลังซอยหั่นเป็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับพี่น้องครับ
ซอยเนื้อเด้อ
นี่ครับ
ซอยเนื้อเป็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นซอยอย่างอื่นเด้อ
นี่ครับ หนังเป็ดครับนี่ นี่ไข่เป็ดครับนี่ครับ นี่เนื้อเป็ดครับพ่อพี่น้องสิอ่ำนะพี่น้องเด้อ สิลาบเป็ดครับพี่น้อง แต่ติดตามมั้งครับพี่น้องครับสีออกมาเป็นเมนูแบบไหน
เจียวอ่ำคือลาบ
เป็นจะแซ่บบ่เต้ <laughs> อำอำแบ่งอำแหน่เออใส่เลือดจักหน่อยจังแซ่บตัว
อ่าโอเค เอาดีออกแล้วบ่นี่
มีดีอยู่บ่ตัวนี้
ไหนมีแล้วเนาะ
ผู้สาวไอ้เละ
มีดีมีดี
โอ้คนมีดีตัวนี้
คนไม่ดี
ปลาควรก็คือเกลือหมู
คนไม่ดี ยันตับเลยนะ
เลิกมันก็เข้าไปเนาะ
เออที่ละ
เฮ้ยก็อยู่ อ่าก็อยู่หวานดีเนาะ
เริ่มแล้วครับพี่น้อง ผัดกันเลยพี่น้องเลย เชฟเล่เขาเจียวกระเทียมครับ หอม ตามสูตรครับ โอ้หอมดีเลย เอาลง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ก่อนเอาน้ำมันก่อน
อ่ะ บะ มันเป็ดจีออกเนาะ
นี่น้ำมันเป็ดทุกคน
หนังมัน
หนังเป็ดไปหนังมัน
บะ มันเป็ดครับพี่น้องผัดกันไม่ห่วงแล้ว อ่าไม่ได้ดิ้นเลยวะ
สารบ่เนี่ย
อืม
มันเมา
โอ้ยหอมขนาดเลย เดี๋ยวเราสักครู่ครับท่านนี่กับหมอต้มนะพี่น้อง หมอต้มก็ต้องสดครับ เสียบเลยครับมันเร่งเลย นี่หมอต้ม เฮ้ยต้มเป็ดนะพี่น้อง ส่วนเป็ด
เอาอันนั้น
ไข่ครับ อันไหน
อันนั้นย้อนอยู่หันเออต้องเอาเลย
โอ้หอมหอมแม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกันเลยทุกที่
ก็บอกจะเกี่ยวไปตะไคร้มาตีเลือด
ฮะ โอ้ย ไม่ย่างแล้วก็เดินก็ โอเคเดี๋ยวตะไคร้ครับพี่น้องแป๊บนึง โอ้ยหอมไม่ห่วยเลยพี่น้อง ผัดแล้วครับ เสียบเลยเอา ครับ ของแท้ครับ
โอ้ยฮ้อน
นี่ครับพี่น้องครับวิธีตีเลือดเป็ดครับเห็ดอ่ำเป็ดเลยพี่น้องเด้อเขาต้องเอาใบตะไคร้ครับเนี่ยตัดต่อจาก ขั้นครับพี่น้อง นะครับ ตีให้จากมันเป็นก้อนมันก็จะละลายนะพี่น้องเนาะ ขั้นเลยนะครับ ถึงใบตะไคร้หน่อยนึงก็โอเคแล้วครับน้อง เอาเป็ดอ่ำเป็ดนะพี่น้องเนาะ นะครับ ประเภทอ่ำประเภทเลือดแปลงเนี่ยต้องใส่ใบตะไคร้ด้วยพี่น้องเด้อ อำครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องจากเลือดที่เป็นก้อน มันก็สิละลายครับพี่น้อง ละลายครับ แต่เนื้อเป็ดเนี่ยเขาเค็ดสุกด้วยพี่น้องเด้อเขาผัดเขาขัวมันสุกเรียบร้อยก่อนครับ มันจะมาเฮ็ด เลือดใส่น้ำข้นที่หลังครับ บ่ว่าสูตรทางจังหวัดใดก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับ นี่ครับ โอเคแล้วครับ เลือดสดๆครับ นั่งต่อหมอต้มครับพี่น้อง <laughs> ฝนบุกๆเลยครับผมเบ้า ไปเลยบะพริกมาใส่ลง
โอ้ยสีสันสลายบ่ได้สมัคร
มันก็เผ็ดแห้งเนาะบนพี่น้อง โอ้น่ากินมากเลยครับ ซุปก็เด้อครับนี่พี่น้องแต่ต้มตีเปื่อยๆก่อนครับ ใส่สมุนไพรอย่างน้อยเนาะในการครับพี่น้องเอ้ย ครับ
พากันไปทางไหนจนเมื่อบ้านไปเลย
ปรุงแล้วครับพี่น้องบักพริกครับ
มันได้ใส่หลายเพราะว่ายายกินบ่ได้
พริกป่นครับพี่น้อง
อ่าใส่
อืมอ่ะ
หาตุลมก็
ลงไป
จักอยู่ทางใด
ขอบคุณครับพี่น้อง
ใส่ข้าวโพดหลายยังมันได้หลายตื้มกัน
ว่ามันมีเป็ดผูอยู่ตัวเดียว
แมน มันหอมแน่ อืม
ห่วยได้หลายตื้มกันร่วมเนาะ
แรกมีสองตัวหั่นแหละตากแดดไปโคกเอา
โอ้บักแข้ง ตัวเนอะลายครับ พลังงานคือ
แข่ง
อืม
หมักนาวตัว
ใส่หน้าพุ่น
ข้างรถบักทุเรียนน่ะ
หน้าพุ่นอ่ะ
อืม
หมักนาวครับพี่น้อง
มันถึงน้ำบักทุเรียนเนี่ยเขาปุ๋ยเนาะ
ต่อไป
มาก็กัน
กินก่อน มันมา
กำลังปลูกบักฟักไว้เฮ็ดฟัน
รุดีใจว่าจะหน่อยเมื่อบ่มากินลาบเป็ดนำหามันจะมาคือเก่าตัวนี้
ลงไป
เอาบอกอ้วนคือว่า เนี่ยเมื่อ เมื่อนอนแล้วว่ะ
แฮปปี้ดีพ่อหรอวะ
ยังเอเออยู่
แฮปปี้ แฮปแล้วก็ปี้
ลงไป คนครับพี่น้อง
ว่า
คลุกเข้ากันครับ
ต้องยามาหาส่งภาคกันนั่นนะซื้อมาให้หยังว่า
หอมครับ
ตีนั่นเลย สี่เอารถ สี่ไม่โอเคมันสี่ของสี่รถเนี่ย
โอ้หมักนาวคือหอมแห้งหรอไม่ห่วยเลย
โอ้ยบักนาวไรเม็ดเด้อหั่นน่ะ
สดน้ำพอเดินเด้อ
สดดีเด้
สิขยายอยู่
ที่อยากจะว่านของสุขสมภาคนี่ถ้าจะ
ตกซาก่อนสิขยายบักนาวไรเม็ด
ห้างซ้ำนี่พอดีสุด
เขากินสมพาเขากินน้ำพอ
ก็จะไปตอนเอาอยู่ดอก
มันระบายดี มันระบายดีย่ำไปมาก
อยู่สวนมันเป็นหน่วยเป็นแม่
ทั่ว
สิตอนไว้อยู่
อย่างเงี้ยมามา มันละสามร้อยก็เอาอยู่
ใส่
ดิน
ชุดรถทำได้ใส่เด้
ใส่แล้ว
ดินเป็นต้มมัน
ไอ้ต้นเดเนี่ย
เอาซ่อนคือบ่มีซ่อนซิมเนี่ย
น้องดินยังกระซ้างแล้วผมก่อนเนาะ
ฮะ
สรสใส่แต่อันพ้น
บ่น้ำปลาใช่
เอาถามผู้ปรุงนี่มันยังบ่เดี๋ยวนี้
น้ำปลาใช่ป่ะ
อยากใช้แต่สรสเดี๋ยวนี้
ปลาแดกปลาแดกใช่ไหมปลาแดกนะปลาแดกใช่ไหม
โอ้ยนายเลย
ไม่ได้
ปลาแดกปลาแดก
เนื้อหน้าเราเพีย
โอ้ยก่อนเลย
ปลาแดกปลาแดกมันดีใส่หน่อยปลาแดกมันดีอ่ะ
เอาจะไปเก็บผักไง
เอาแยกแยก
เอาไม่บอกผักอ่ะ
ต้องแยกต้องแยก อันนี้วิธีอำนะพี่น้องเด้อ
โอ้ยมากาด
นี่
ปวด
หิน
เห็ด
น้อยพูดเลย
มันเป็นมากาดที่ผม
สุกเรียบร้อยแล้วครับ แต่เลือดนี่ครับนี่ครับ
เนอะ
ต้องแยกครับพี่น้องแยกแยก
มันบ่หินมันบ่มีรสชาติอย่างเลยนะ
ผมมากินดิบเนาะ บ่เป็นดิบดอก
เอา
ก่อนก่อนเก็บก่อนเก็บ
ค่อยข้านมือนั่น
สองมือไม่ต้องหดเลย
หดตายบ่พักบ่ป้อมมันมุนเรื่อยๆบ่หดบ่เหี่ยว
ลาบปรุงสุกแล้วครับนี่มาคั่นเอาละโอ้หลายเลยนะตักหลาย
กันเนาะเออ
เอาไปเท่านั้นจะสั่ง
เอากับบ้านผักกาดหิน
เย้ โอ้พันสมดิ
คือซองมัน
ในการเลย
บ้านไปโลดแล้วเนาะอีหยังเนาะ ผสมเอาเลยแล้วอยากกินหยังก็เด็ด
คลุกเคล้าให้เข้ากันขนาดนี้
ไม่หินจังเลยเนาะยังผ้าห่อป้อมอยู่ว่าถ้าหมูโคตรมาห่อ
เอาเลย
ผสมเหรอ
ป้อมตายหรอวะ
เอาในซองมันมันมันผักกาดสอยซื้อมา
ว่าตอนนี้เขาต้องปรุงใหม่อีก มันสมมาเลย
แล้วไปว่านมันเป็นว่าผักกาดเขียวปีกเนี่ยสูงๆเนี่ย
ลุงเราแบบ
ห่ามันเยอะเกิดบ่ แต่ยังสิอยากกินยังเด็ดโลด
มันแซ่บเลยเหรอ
ต้องดู
ไม่ผมบ่
ค่อยเอา หืม
ไม่ตกเรือบ่เหมือนกัน
อันนี้เฮ็ดให้วัยรุ่นนะครับนี่
โอ้ไม่เจ้าขั้น
เฮ้ยจวดได้ตัวนี้เล่นจวดเนาะ
อืม
แต่มันยังไงก่อนแต่มันหยาบหยาบ
เพราะมันเจ้าสิมาอีกปืนน่ะมันยังบ่ส่ง เอาขึ้นมาอีกบ่มาเก็บเรือ
โอ้ยการเลย
พอดีพอดีพอดี
เป็นยังไงอยู่
อำเป็ดครับพี่น้องอำเป็ด
คอจะบ่เลือด
อ่ะ
หืม
พอ
บอกคอเอา
วาย
คอเลือด ตัวนี้แหละใช่ว่าก่อนหมู
ง่ายของแท้แล้ว
ตัวนี้ดิ
เป็นไง ข้าวใส่หลายเลยพ่อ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 
จังบ่เปลือง
เครื่องเลย
เอาพอแล้วตัวนี้
เอาเข้มๆไว้เปลือง
โอเคครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยไปดิ
อันนี้
โอ้ไม่ได้ปีกของเจ็บเลย
อันนี้อ่ำเป็ด อันนี้ลาบเป็ด
เออโอเค
งัดใส่จาน
เอา
กินได้กินเรือกินข้าวขาว
โอ้ เอาตบเลยเราเรา มันยังถึงที่ อาบน้ำ นอนเลยส่วน
หนาว
ตอนที่นอนจะสูบลมดาบเงียบ
หนาวหนาวเปิดแอร์ได้
เออไอ้ยายปอกหรอ
ก็เกินเท่านั้นมันหนาว
พี่ยังไม่หัน
โอ้ครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อหาลงแล้วครับพี่น้องเด้อหุ่นอำเป็ด อำเป็ดลาบเป็ดครับพี่น้องอำเป็ดอำเป็ด
มาถึงเวลา
ลาบเป็ดลาบเป็ดหุ่นอ่ะพักกระดนพักกระเดา หุ่นครับออกมาใหม่ๆเลยช่วงนี้สมพักกระบี่หุ่น
มากระเดา
หุ่นลาบเป็ดหุ่นครับหุ่นเชฟเฮา หุ่นเชฟเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
ทางแจ็คเลยพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับ
ไม่จดบ่ถึงแล้ว
นี่หน่อยของไงครับนั่นยายจอดครับพี่น้องครับ
ชื่อเด้อ
ตั้งโกมาด้วยสร้างโกไปตัดหญ้า
นางเอกเนาะ ตัวกลมไอ้สร้างโกครับร้อยเมียมาครับนี่
โอ้ยซ่อมเครื่องตัดหญ้ามาพ่อพอดี
อ่าครับพี่น้องครับ
โอ้ดีดิได้ทั้งหมด
คนต้มเป็ดเนาะ
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆครับต้องกันครับ
น้อย
อ๋อบ่บ่
ยายจะบวกไหม
น้อย
เอาเราบอกยายให้ได้ได้ดิ
ฮะ ได้แล้ว
ได้เราบอกอ๋อยายได้แล้ว
แล้ว กินข้าวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นกันยังบ่ทันว่างอยู่กันเลยเนาะ เจ๊น้อยเต้นยังบ่ทันว่างอยู่เนี่ยเออจักโบกเลยนะก็สิกินข้าวแซ่บเนาะเออ
เออ เออ เออ
ไปทิมลงถุงน้ำ
<laughs>
ฟังเสียง
เนื้อลาบเป็ดเหมือนลาบหมูเลยลูกเหมือนกันเลยเหมือนเดียวกันอันเดียวกันเลย มาเด้อพี่น้องได้กินข้าวครับ
จิ้มก่อน เอาใหม่เอาใหม่
ข้าวโทรศัพท์มัน
อ่ำเป็ด ปลากระเดา
ไอ้จ้ำนี่ เฮ้ยว่าลูกแบบ
พอแล้ว กี่พอละ บ่ไหว ตรวจเลย
พูดตัวเลข
เป็นขาดบ่ได้ดีจี
บ้ากินแล้วก็
เป็นหลับ
เชฟเล่ขาดบ่ได้เด้อดีจีนะ ท่านผู้ใดที่จ้าง
จ้างไปได้จ้างมาชิมเรา มองมันต้มเราคน
เออคำใหญ่เกิน
เอารถจ้างแม่ลงไปคนเออเออคนแม่รถ
ทำยังไงนะแม่ เอาลาบไปด้วยเอาลาบไปด้วยลาบไม่เผ็ดหรอก
ทำมึงเอาเลยเนี่ยสดเข้าไปเนี่ย
กินสองคนพวกเราสามคน
พี่ตัวนี้แซ่บเลย